สบายดี
ຮູ້ສຶກແນວໃດ? ຕື່นเต้นบ่
บ่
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 ที่จะเรียน
อันที่จริงบ่รู้สึกอิหยังเลย ซื่อๆ
เป็นซื่อๆ ยังหวงการนอนอยู่บ่
ใช่ เพราะเราอยากนอนค่ะ
<laughs> อยากนอน <laughs> ມົນເຮັດຫຍັງ? ตัดเล็บ <laughs> ก็ได้
ค่ะ นะคะ ดิฉันชื่อฮองเฮา
อีฉันชื่อฮองเฮานั่น
ใช่
สาวสวยประจำหมู่บ้าน <laughs> หมู่บ้านอีหยัง
โนนไฮค่ะ
หมู่บ้านโนนไฮนะคะ สาวสวยประจำนะคะ
ใช่ ตอนนี้กำลังสิเป็น ภาษาไทย บ้านเขาบ้านหยัง
เป็นนายบ้าน
นายบ้าน
ฮองเฮาเรียนจบแล้ว ฮองเฮาจะไปเป็นอันนายบ้านได้นี่ ความฝันอันสูงสุดแม่นบ่? เป็น
ไปนอนกินบ้านกินเมือง กินบ้านกินเมือง
จุดประสงค์หลักของฮองเฮา แม่นໃຜທີ່ວ່າຢາກເປັນລູກບ້ານກໍຄືຍ້າຍໄປບ້ານຮອງเฮาเด้อ
ชื่อบ้านโนนไฮนะคะ
บ้านโนนไฮ
ขอตัวไปก่อนค่ะ เฮาจะไปบ้านทงค่ะ
บ้านทงลืมไป
ทงอยู่นี่เลยค่ะ
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เบิ่งภาพรวมหรือว่าเบิ่งรวมของการ หมายความว่าเบิ่งการบรรยาย
ເພິ່ນວ່າຂໍໂທດຫຼາຍໆເນາະ ສົມພໍວ່າຢູ່ ເພິ່ນມື້ວານນີ້ ອັນໃຊ້ AI แปลเนาะ ກໍເລີຍແບບບາງເທື່ອຄຳສັບອາດຈະບໍ່ຖືກອີ່ຫຍັງຫັ້ນນະເນາະ ຕ້ອງຂໍໂທດນຳຫຼາຍໆເນາະ.
まあ、ここに書いてあること。